พออยู่หรอก4 คนอ่ะ
มึงมีรถหรือเปล่าอ่ะ
มันบอกรถแม่งเป็นเฮียแต่กูดักรถทีเดียว
อุ้ยวงด้วยรถไม่จำเป็นไรเฮียวงเงี้ย เดินเอา
อย่าจำเป็นเถอะ
เฮ้ยมึงเอา buggy ดิ
เดี๋ยวไปดิ มันขับเรือ
คือรถละแวกนั้นคือ shooting มี
เฮ้ย
buggy 2 คันนะเว้ยมึงไม่ได้เอามาหรอ
โอ้ยเฮียแบกมายังไงให้
buggy มีติ๊กหนึ่งอีกคันหนึ่งใช่ป่ะพายใช่ป่ะวะ
แบกมายังไงให้หมดดีกว่าไอ้เฮีย
ไอ้พายมันเอามาคันหนึ่งอะตรงนั้นอะ
นี่ก็มีสี่คันแล้วเนี่ย
ไม่มันมีสองคันป่ะต้องถามพายอ่ะ
อะไรนะ
ตรงมึงมีรถกี่คันที่มึงเอา
ที่หน้า shooting
buggy อะ
มีคันเดียว
เอ้า มึงเอาตรงติ๊กหนึ่งหรือเอาตรงไหน
ยาวๆติ๊กหนึ่งไอ้พายเอาที่แถวนี้ติ๊กหนึ่ง
กูเอาตรงติ๊กหนึ่งเว้ย
มันขับเรือมาดักเรานะไว้เดียว
ถ้างั้นมันมีสองคันแล้วกูเห็นสองคัน
เอา
เจมว่ามันขับเรือมาดักเราปะ
เอ้ยแต่มันมีรถอยู่ที่มันไปเอาเส้นหลังอะ
เกินไป
มักสี่อะ
ทำไมเขาลงแบบเราหมดเลยวะไอ้เหี้ย
มันว่างไงเขาอยู่ในโปรลีกเราไม่ใช่ทีมโปรลีกไอ้
เออมันว่าง
เออเขามาซ้อม
เหี้ย เขาทีมโปรลีกก็ให้เขาซ้อมหน่อยดิเหี้ยเราทีมต่ำต้อยไอ้เหี้ย
อ๋อ
เราไม่ได้ทีมในลีกนะเฮ้ยมันขับตามมาล่ากู ไอ้เหี้ยมึงสดเกิน
ยัดแม่
กูอยู่กูตายว่ะกูอยากของอะ
ไอ้เหี้ย พี่ขายผมโดนแล้ว
เห็นแล้วเฮียได้ยินเสียงรถมา
ไอ้เหี้ยมันเสียเชิงหมดไอ้เหี้ย
ไอ้มันเป็นเสียงไอ้มันเป็นเสียงโอ้โห
ไม่ได้ปิดเสียง กูได้ยินแล้วแต่กูหนีไม่ทันเว้ย
ยังไงก็ไม่ทันเนี่ย
ยังไงก็ไม่ทันเว้ย
ไอ้มันแล้วมึงมีปืนปะ
หมี
นี่กูออกไปแล้วมันโผล่มาสี่กระบอกอ่ะให้กูทำไงอ่ะ
โอ้เฮียโผล่มาอย่างนั้นในสัตว์
สี่ตัวเลยเหรอ
ตัวเลยคันเดียวอ่ะ
เออ
อ้าวมันมีรถมาได้ไงวะไอ้เหี้ยเอ้ย
รถที่ไอ้ไหนบอกไงไอ้รถที่พายบอกติ๊กสี่อ่ะ
สี่เออ
โดนแล้ว
อ๋อ
ไอ้เยอมันโดนแล้วเยอมันโดนแล้ว
โดนแล้วไอ้ไหน
มันโดนจับไอ้มันโดนตำรวจจับไอ้เหี้ย
โดนแน่ โดนตำรวจจับไอ้เหี้ยเอฟไอโอเพ่นอัพไอ้สัตว์กินข้าวเลยกู
ไอ้เหี้ยมันเอาแค่ตัวเดียวด้วยมอนไม่มาเพราะกูต่อด้วย
โอ้มาก็เหี้ย
อะไรวะ
จะมาทำเหี้ยแล้วมันก็รอดักฆ่าเราดิ
มันรู้ไงว่ากูฟาร์มคนเดียวมันเลยมา
ฟาร์มไม่พอมันมาบอกขอฟาร์มศพไปมอนนิดนึง
<laughs> เฮ้ยมันโหเบสเอ็น
ไอ้ไอ้ตีนะแม่งตายแล้วน่ะ
ซักกันในเมืองเหรอ
เออ ไปด้วย
คูณหกเหลือนะ
กูฟาร์มอีกบ้านหนึ่งกูไปหาเล่นกับมันดีกว่า
เอาคนหก
กิบแทงก็เหลือ
ขนาดมันก็ซาเวียแล้วกูก็เล่นมั่ง
ไอ้กูว่ามันมาปั่นเราเฉยเว้ยว่ามันกลับไปแล้ว
เออเออ
กลับแล้วไม่มาหรอก
มันมาฆ่ากูมันรู้ว่ากูฟาร์มคนเดียว
อืมมาปั่นเนี่ย
คือ ถ้าสมมติว่ากูจอดรถฟาร์มตรงโกดังเนี้ยแล้วกูฟาร์มไล่ไปเรื่อยๆ แล้วมันชนโกดังกูอ่ะกูก็ไม่มีรถหนีอยู่ดีกูก็ต้องวิ่งอยู่
เออ กูไปเติมได้อยู่ แบบ แม่งไม่น่ามึงชุดเดียวเลยวะ
โอ้โหไม่ชุดเดียวได้ไงมึงต้องไปดู replay เว้ย คือถ้ามึงรอด มึงโปรแค่นั้นแหละคำเดียวเลย
โปรก็ไม่น่ารอดด้วยดีไม่ดีเฮียมุมอย่างนั้น
คือกูโผล่ไปดูว่า
มึงโดนเคไมฮะ
หน้ากูดังไปปุ๊บแม่งมาอยู่ตรงนี้แล้วอะ กูโผล่มาอยู่ตรงนี้แล้ว วิ่งเข้ามาแค่คนสองคนกูเลยหันไปเอา
ช่างมาก็มาเถอะกูไม่ได้คิดเยอะไอ้เหี้ย
เอ้ยพูดผิดอยากได้ยา
ไอ้เหี้ยแม่งมาสี่เลยถ้ามาสองคนกูว่ากูได้อยู่
เขาเดินมาอยู่บนหัวเราไว้หน่อยจอน
เออช่างแม่งเหอะให้ฆ่ากูไปเลย ตัด
มึงไปยั่วเขาอ่ะไอ้จอน
เอาเวลามานั่งคิดว่ามันอยู่นู่นอยู่นี่เหี้ยปวดหัวให้แม่งฆ่ากูเถอะ
เออ ไปยั่วเขาทำไมอะมึงอะ
มึงยั่ว
กู จะฆ่ามันกู ไม่คิดว่ามันจะมาฆ่ากูคิดว่ากูจะไปฆ่ามันยังไงดีวะ
วงหนักนะ
ห้องมีรอยกันไหมน่ะ
ยอด
เนาะ
มี
เต็มที่แค่ตายใช่ไหมเจมส์
เออ เหี้ยไม่มีแต่เกาะหนึ่งไว้สัส เกาะหนึ่งเป่าหนึ่งสุดยอดไอ้เหี้ยสุดยอด
กูไม่มีเฟรเอทเลยวะ
กูขอเล่นเหมือนพับบิกนะตอนนี้เดี๋ยวกูไปแวะหาดูมันก่อนแก้แค้นให้มันก่อน
เฮ้ยเอาจริงอ่ะ เฮ้ยใครบีบแต่อ่ะ
เราเล่นตามเกมดิเฮียมึงจะโยนทำไม
ตามเกมเออ
มึงเล่นหนังเกมด้วย
เออ
เนี่ยก็ตามเกมไง
ตามมาเจมอ่ะไม่ใช่ตามเกม
มึงเล่นตามเกมไม่ใช่ตามเกมอ่ะ
ถ้าตามกูอะเอาเลยจอน
เออรอด้วย เหี้ยละ
แล้วแม่งลงแขกกูเลยเหี้ยลงแขกกูเลย เดี๋ยวกูหาไว้ไอ้มันมุกไล่ไหนวะกูจะได้ตามเกม
เรา
อะไรนะ
มุกไล่ไหนมุกไล่ไหนกูจะได้ไม่ไปหามัน
ประมาณนี้
เชื่อเหรอเรากลัวมาแล้วแหละ
เฮียเออเนี่ยมึงเล่นกลัวเขาเกิน
ไอเจมียาปะ
มี
ลงไปบนล่างวันนี้ลงไปบนล่าง
ว่างครับตรงนี้
ไม่วงบน
ตรงบนเหรอ
วงนิ่ง
ก็มีสิทธิ์
ไม่มีติดวงล่างวงบน
จะเอาบ้านไหนอะ
100%
แค่เอสดับเบิลอาจจะอยู่เนี่ย
เอ็กซ์เบลอยู่นี่ บ้านพวกนี้
ที่ไปก็ตอมอวะ
ไอสัตว์ แล้วให้กูมูฟไปทางนั้นไอ้เหี้ย
อยากได้ยาว่ะตอนเนี้ยไอเจม
กูรอไมเฟนกูก่อนดีกว่า
ไอ้เฮ้ยไอ้ไหน ทีไฟระวังเจอ
มีไฟเออ
ถามจริงใช่เหรอมันมาเริ่มบนเหรอ
ทีไฟเล่น
มันชอบเล่นตอมอะเออ
เออ มึงเถียงคนที่เป็นไอเดียทีไฟทำไมวะ
ไม่กู ไม่ไปอยู่แล้วตอนมอไอ้เหี้ยจะหาที่รอพวกมึงอยู่
เฮ้ยเฮีย
ไม่ไปอยู่แล้วไอ้สัตว์ถ้าไม่ห้าม
โอ้ยมึงคิดว่ากูจะห้ามตอมอไปไหนมันไม้อีกลายกูจะไปตอมอรั่ว
เพราะกูบอกว่ามึงต้องไปเริ่มเครื่องบิน
ไม่อยากไปคนเดียวอ่ะ
ไปดิ
ก็มึงมา3 คนเลวอะ
เหงาอ่ะ
นอนดิ
เหงา
น่ะเริ่มเครื่องบินก็เจอไคเซอร์น่ะไปดิ เจอเปล่าไม่รู้อะ ไม่เจอไคเซอร์ก็เจอเอ็มอะ
เจมส์ลงไหนวะ
เอ็มจอร์ดบน
จอดบนไง
เอ็มชอบเริ่มเล่นโซนบนอะไม่ชอบเริ่มเล่นล่าง
ดับเครื่องหน่อยก็ได้
มีสิทธิ์เจอนะระวังไม่รู้เจอใคร
แจ้วขับรถล่าตีนให้
แป๊บนึงกูเช็คให้แป๊บนึงรอแป๊บ
ไม่มีวะไอ้พายเห็นปะ ไม่น่ามีนะ
ข้างหน้าเงียบ แต่มึงก็ไปเช็คเอฝั่งเครื่องบินเอง
ข้างหน้าหรือข้างหลัง
ข้างหน้าพวกมันอะ ไอ้หน้าเจมอะตรงเนี้ย
ไม่มีแล้วไอ้ไหนมันมาขนาดนี้แล้ว
ตรงกูอะไม่มีตรงมาร์คสี่อะมีอาจจะมีไม่รู้
ไม่มีไม่มีถ้างั้นอะถ้าไหนได้งั้นอะ
อันนี้ถ้าวงวนนะถ้าวงวนมึงไม่ต้องทำเหี้ยอะไรแล้วถ้าวงวนมาทางซ้ายมึงอยู่ที่เดิมอย่างเดียวเลย แต่ถ้าวงไปขวามึงค่อยๆไล่ไปอย่างนี้นะ
ขอ เอาเฟอร์เนสคูณสองหน่อยดิเจม
ถ้าวงดีดลงล่างมึงเล่นอย่างนี้นะเข้าใจใช่ปะ
เออ ไม่มีพักอันเหลือพาย
เออสูตร
ถึงไว้ตรงนี้นะ มาคุณอะ
บ้านว่าง
ว่างหรือเปล่า
เออ เฮ้ยบ้านกลางวงวะ บ้านกลางวงว่างวะ โฉบป่ะเจมเอาป่ะเจมลองโฉบดิ
ได้
จบดิ
ไม่ต้องแม่งไม่ต้องโฉบแล้วล่ะแม่งว่างจริง กูยิงเรียกเลยแล้วกัน เจมเข้าไปรีบเปิดจุดเลยนะเว้ย
แพงแม่งเลยไอ้เหี้ยยังไงก็ไม่น่ามีว่ะ
ให้แทงเลยปะให้กูแทงเลยนะ
แทงเลย
รอกูก่อน
ถ้ารอมันจะช้าพายเข้าไปก่อนเดี๋ยว
มึงขับสเกลได้ปะกูต้องขับรถอะ
มึงขับเปิดจริงๆมึงไปแทงคนเดียวได้ไงอ่ะ
ขับสเกลไว้ก่อนเจมกูว่าไม่น่ามีหรอกมันจะต่างอะไรยังไม่แตกเลย
ก็ตายดิ ขับมึงขับวนไปก่อนกูคนเดียวกูตอนเนี้ย
ไงเนี่ยเขาจะเกาแบบ เขาจะเกาเสียงด้วยนะเขาขับวน
แต่ก็ขึ้นอะ
ฮะ
ตรงนี้ด้วยนะ
ไอ้เหี้ยมึงไม่วนอย่างนี้เหรอดาวชี้
เออ
สัตว์ไอ้ไม้ก็บอกอยู่ SW เล่นแถวนั้น
มันไม่แม่นหรอกคิดในแง่ดีไว้
โอเค กูก็คิดเหมือนมึงอะ เวลากูสเกลคิดเหมือนมึงอะแม่งไม่แม่นหรอก
อ่าแม่งคิดน้อยดีกว่าไอ้เจ
คิดเยอะนะเจมนะเออ
คิดเยอะทำเหี้ยอะไรให้ปวดหัว
มึงจะบอกนิดน้อย
ไม่คิด
อ๋อเสียงพายวิ่งนี่หว่า
งานพายการอ่านวงกู 100% ป่ะ
แต่
เออได้เยอะ
เอาจริงๆที่ต่อยบ้านนั้นมีเราเริ่มเครื่องบินก็สวยอยู่ดีเฮีย
ไอจอนเข้ามาเลยปล่อยไปเลยข้างนอกอะ
ฮะ เออ
อยู่บ้านที่กูจริงแล้ว แต่นอนเหรอ
เอองั้นกูไปขี้ได้ดีกว่ามั้งไอสัตว์ทางนั้นอะ
เล่นข้างนอก เล่นข้างนอกจริงนะไอจอน
อะไรนะ
เล่นข้างนอกมึงต้องระวังทางนี้เองนะติ๊กหนึ่ง
ข้างนอกอันตรายแล้วเว้ย
เฮ้ย เฮ้ยมอนบ้านเอ็มจีมอนเฮ้ย
ในข้างในก่อนก็ได้
ไอ้ก็อันนี้แผน MG กูเลยปล่อยมันเล่นไงมันรู้วิธีเล่นเว้ย
รู้แล้วรู้แล้ว
เอาเลย
แต่ที่จริงคนเราแม่งถ้าคนเราเยอะมันไปได้ทั้งแถบเลย
ปล่อยมันเล่นเลยมันรู้วิธีเล่นไอ้ไนท์อ่ะมึงเคยอยู่ MG อยู่
เออ
กดอะไรบ้างวะไหน
เฮ้ยแผ่นนี้แผ่นโตเกียวนะเว้ยเฮีย
โอ้ยกูเฉยไอ้สัส
อ่ะ สรุปเอ็มจีหรือโตเกียว
กูตาย ทุกรอบกูตายทุกรอบเฮีย
แอนโตโยเหรอ
ไม่มีปืนเคาะบ้างเหรอพาย
มันเล่นได้นะข้างนอกอ่ะแต่แค่มันต้อง
เล่นได้
เป็นได้
alert ดูหลายทางหน่อยอ่ะ
เอาจริงถ้ามีไอ้มอนหรือใครอีกคนเนี่ยไอ้มอนอีกคนเนี่ยครบเลยเพราะว่าต้องเป็นมึงแล้วเราเพราะมึงตาย
ไอเจออกไปได้มากกูจะอยู่บ้าน
เฮ้ยมีเสียงยิงแล้วไม่ใช่เหรอนะ
อะไรนะ
กูอยากไปได้ไงไหนเวลากูจะอยู่บ้าน
<laughs>
เฮ้ยเล่นคนละฝั่งกับกูเดสัตว์ขยันมาเล่นฝั่งเดียวกู
เอาตรงๆปะ
เอ้ยเอาจริงว่ากูแอบ
ไอ้มันจะขับมาตีมึงทางนี้วะกูว่ามึงดูแค่หลังอย่างเดียวก็ได้แล้วเนี่ย
ที่มันจะจริงกูว่าแม่งจะทิ่มตรงเนี้ยที่มาร์คสองมาตีกูเนี่ยทิ่ม
เออไม่กูจะหากูจะเผื่อได้คิวฟรีอะ
ไม่
เผื่อแม่ง
ให้ไปแล้ว
ไอ้ไนท์มันชอบหันมาดูทางในวงคือมันไม่มีใครขับมาชนอย่างนี้ตอนวงเนี้ยมึงต้องดูหลังอันตรายกว่า
เนี่ยระวังเส้นเนี้ย
ไม่กูเนี่ยกูหันมาดูแถวเนี้ยนะว่ามีใครยืนวะ
แถวนั้นมึงปล่อยคนอื่นดูไปเลย
สองเส้นเนี้ย
สัตว์เออ
มึงใช้เพื่อนดูไปเลยทางนั้นอ่ะ
แบ่งหน้าที่กันดิ
แบ่งหน้าที่ไปเลยมึงจะได้ดูโฟกัสของสิ่งที่ตัวเองทำไปเลย ใช่ปะล่ะมึงไปดูในวงมันมีคนอยู่แล้วอ่ะ ไปดูแค่ช็อตแรกช็อตเดียวก็พอแล้ว เอาแค่ให้รู้ข่าวว่ามีคนอยู่บ้านไหนมันก็พอ เนี่ยบ้านแฝดเนี่ยมีใครรู้ยังไม่มี
กูไม่เห็นใครเลยอะตอนที่กูไปดูเมื่อกี้
มี หมายบ้านนั้นน่ะเงียบจริงเออ
รถขับมาปะ
นั่นนึงรถเข้ามาข้างหลังทาง SW อะมาร์คสามอะ
มึงก็ไปดูได้นี่มึงเสี่ยงอะไรล่ะ ไปดูบ้านแฝดให้มันเคลียร์ไปเลย ต้นไม้บังเนาะ
บ้านแฝกกูว่าน่าจะเคลียร์นะเว้ยถ้ามันไม่เล่นติ่มอะแล้วเหมือนแม่งวงล่างแล้ว
ไม่เห็นรถจอดเลย
เปิด ถ้าจะเอาก็ไปเปิดเถอะเอ้ยเดี๋ยวเราได้ไปอย่างงี้ดีกว่าปะวะ
ไม่เห็นรถจอดข้างหลังอะ
หรือว่าจะบ้านแฝดค่อยขึ้น
กูว่าเล่นบ้านแฝดอะ work กว่าแล้วค่อยขึ้นอะ
เออไม่เหนื่อยด้วยเรามีสามอะไปปะ
เล่นบ้านแฝดหรือว่าเล่นตรงนี้แล้วค่อยได้ไปวะ
มันไม่มีคนอะที่กูดูเมื่อกี้
บ้านแฝดมันจะโดนกดเปล่า
มันโดนเล่นนี่แล้วได้ไปดีกว่า
โดนตรงเราอ่ะ
เคลียร์หลังแค่พอแค่นั้นพอแล้ว
เออเดี๋ยววงก็กลับมาหาแล้ว
ข้างล่างมีอะ
อ่ะทีไฟ ยิง ติ๊กกับทีไฟข้างล่างเหรอเมื่อกี้
เอ็มหมดแล้ว
ไม่น่าใช่นะไอ้พาย
หรือว่าข้างบนวะติดไกลอยู่นะ
สะพานเปล่า แต่ฟีดไกลมากเลย ไม่แล้วฟีดไกเซอร์หายเนี่ยไกเซอร์อยู่ชุดตรงชุดติ้งอะไรหลังพวกมึงมั้ยเนี่ยกูว่าใช่นะ
กูว่าใช่
กูว่าอยู่ ตรงนี้วะสักที่แหละตรงเนี้ย
กูว่าอยู่แถวเนี่ย
ว่าอาจจะอยู่ตรงนี้ว่าอาจจะอยู่ตรงนี้ที่ขับ
เออ
กูว่าอยู่แถวเนี่ย
รถมาเมื่อกี้ อาจจะแค่ที่ขับรถมาก็ได้นะวัน
เฮีย ถ้ามันอยู่ไอ้เจมส์ใช่ปะมันอยู่ในห้องน้ำบ้านมึงอะสามสี่ตัว
ฮะอะอะไรอะ
ไอ้ไหน airdrop ป้อนอ่ะ
เอ้ย หลอนแล้วไอ้เหี้ยไม่หลอนแล้ว
เฮียแม่งเห็นกูอีก
ยิงล้อไปดิ
มีแม็กดำเหลือไอเจมีแม็กดำกี่อัน
ฮะ
แม็กดำกี่อัน
ข้างบนชั้นสองใน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ห้องลึกมีอะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เฮีย
เอาถูกระเบิดปะเนี่ย
<laughs>
กูกะจะยิงให้ไม่แตกอะให้มันขึ้นรถแล้วก็ยิงไอ้เฮียแต่รถแม่งพลิกเฮียอะไรขนาดนั้นก็ไม่รู้
รับเพื่อน แล้วเขาก็เห็นว่ามึงคนเดียวเขากำลังจะมาจอหน้าแกมึงไหน
เออเดี๋ยวกูค่อยหนี
ออกไปเล่นช่วยก็ได้เจมส์กูดูไปบ้านเอง ว่าต้องไปช่วยวะ ถ้าไม่ไหวก็มึงก็กลับบ้านนั่นเลย
บล็อกถ้ามันจะเอาจริงๆเราก็ไปเล่นในบ้านแล้วเราออกทางนู้นเอา
ออกไปช่วยไนท์เลย หลังเราไม่ตีหรอก ทางนู้นอะ
น่าเล่นตรงนี้มั้งไอ้พาย
เก็บรถก่อน
น่าจะเล่นเนี่ย ต่ำๆสองคนนะ
โอ้เย็ดแม่ข้างหลังโผล่ขึ้นมานะมากูอะ
เอ้ามีแล้วเหรอ
เข้าหัวด้วยเย็ดแม่
อย่างงี้แม่งออกมารับตรงนี้ไอ้พายไม่ต้องออกมาเดี๋ยวกูหนีเข้าบ้านเนี่ยถ้ามันมา
บอกว่าทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย
อีกแล้วนะไอ้เหี้ยนี่อีกแล้วชอบปั๊มยาที่โล่งไม่รู้เป็นโรคเหี้ยอะไรหรอก
ไม่มีคนไง
มึงไม่กลัวเต็งหนึ่งยิงหรอมึงหรอมึงจะรู้ได้ไงว่าเขาจะโผล่ตอนไหนอ่ะกูถามจริง มึงไม่มีโอกาสรู้เว้ยว่าใครจะโผล่ตอนไหนเว้ยมันมี
โดนโดนไอ้เจมส์โดน
ไอ้เหี้ยมันขัดตา
เออ
นั่งปั๊มยาโล่งๆไอ้เหี้ย
ต้องไอ้นี่มาบ้างไอ้สัตว์เฮียนี่มักง่ายเฮียเจมส์เนี่ย
มักง่ายไอ้เหี้ยก็แค่ประตูอยู่ข้างหน้ามันสองก้าวก็แค่เดินไปปั๊มยาในประตูมันยากนะไอ้เหี้ย
เราจะหมุนไปข้างหลังวะ
เก็บหน่อยเล็กๆน้อยๆเก็บหน่อย การเน้นเสียใจนะเฮ้ยบอกไว้ก่อน
MK ด้วย
ฮะ
การเน้นเสียใจนะ
กูทำงี้แต่จานเน้นแล้ว
แล้วเขาไม่บ่นมึงเรื่องนี้หรอ
ทั้งแถบเลยวะมีแล้วนะ
ทำไมก็กูไม่ตายไงกูเลยไม่โดนบ่น
ก็มึงยังไม่โดนสักทีไง
เออไงกูตาย
เดี๋ยวมึงโดนทีนึงเดี๋ยวมึงก็ต้องเดินเข้าไปปั๊มยาในบ้านนั่นแหละ
มันต้องโดนเป็นประสบการณ์กัน
มันจะเอามึงเหรอวะทำไมมันเล่นคืนยัง
มีสิทธิ์อยู่อะ
ตรงไหนวะไอ้ตรงโยมมึงอะนะ
ถ้าแม่งเดินลัดอย่างงี้มาก็เดี๋ยวกูอีกสัก10 วิกูไปละ มันไปทางนู้นมันก็โดนตรงนู้นกด
เอ้าเหี้ยเลย
มันสามารถเดินอย่างนี้แล้วเอามึงได้ปะวะ
ใช่มีสิทธิ์กูอีก10 วิกูไปละรอบนึง
ย่างอยู่นะมันไม่โดนบ้านนี้ยิงเหรอพักสี่อะ
ไม่โดนหรอกไอ้เหี้ยบ้านรักสี่ยังไม่รู้เหี้ยเลยตอนนี้ ว่ามันมาหรือเปล่า
เออไม่โดนดี ก็เคยเห็นมิดเอเล่นอยู่นี่
เข้าไปก่อนดีกว่า
ไปยังไงก็ไปเล่นรับในบ้านเนาะ
เออมันเสี่ยงกูเล่นแค่ขู่เฉย
ทิ้งเลนเสี่ยงไป
จำเป็นพระเอกกี่อันวะ
นอกวงยังมีเหรอเว้ย
มีคนขับเข้าบ้านแฝดปะ
มีแล้วบ้านแฝดอะ
เนี่ยเสียงเข้าวะน่ะ
แต่มันอาจจะเข้านะ
เสียงเหมือนเข้าเลยเมื่อกี้
เข้าว่ะเหี้ยมันไม่โดนบนหัวกดเหรอวะ
มันจะโดนกดได้ไงบนหัวมันเล่นไม่ได้เว้ยเพื่อน
มันผมมาเล่นยากถ้ามันขึ้นมาดีมันก็โดนเรา
มันไม่มีใครกดหัวบ้านแฝดได้ เพราะเผื่อกูว่าเราจริงๆเราควรไปเล่นบ้านแฝดด้วยซ้ำอะ แต่มุมบ้านแฝดมันแพ้บ้านเรานี่เวลามันเดินขึ้นอ่ะ แต่ถ้าเราโดน
มันเล่นได้อยู่มันวัดแล้วมันวัดเกินนะเอาง่ายๆวัด
แต่เราก็ แต่เรา
แต่เราจะโดนอาจจะโดนเทคหนึ่งกดอะไรเงี้ย
เกินนะ
เหนื่อยหน่อย
ใช่เราเหนื่อย
บ้านแฝดมันไม่เหนื่อยบ้านเราเหนื่อย
เรายาวๆเราอะรอวงบิวสุด
ที่ตรงนี้ยังไม่เข้าเลยเนี่ย
เออกู รถมานะพายตรงที่เก่ากู
ได้ยินละ
เฮ้ยมันมาจอดแล้วมันมาจอดแล้วไอ้เจมส์ระวัง
นี่มึงแอบดิมึงแอบดิมึงแอบเงียบๆกันดิมึงแอบเงียบกันดิ
เจมส์มันมาจอดแล้วนะมาตรงเก่ากูเลยมันเล็งมึงอยู่เมื่อกี้
เออ
เดี๋ยวตรงนี้ต้องตีกันเรารับแค่มักซี่อ่ะ
สามตัวต่ำๆนะ บักกี้ตัวหนึ่งแล้วก็ขึ้นรถไอ้เหี้ยนั่นสองคน
แต่ไม่ปิดประตูให้ด้วยไอ้เหี้ย
เออจะปิดประตูเดี๋ยวมันรู้เดี๋ยวมันเนียนเกิน
สองตัวก็เห็นละ
ตรงไหนมาร์คฟีดเลยเฮีย
เออไอตรงรถมันอะ
มีสามตัวต่ำๆนะ
ที่มัน ขอบวงอะ
กูจำได้มันซ้อนสองดาเซียคันหนึ่งแล้วก็บักกี้ที่ขับอีกคันหนึ่ง
ไอจอนเอาชิคแพดเปล่ามียัง
เดี๋ยวยัง ไปดิ มันเช็คเราเว้ยไป
เออ จริงอยู่
กูอยากลงมาเล่นชั้นหนึ่งว่ะ
เออลงไปดิ สักพักแม่งเดินมาชิดไรเหี้ย
มันเดินมาชิดบ้านหน้ามันก็เล่นยากอะ
มันมีสิทธิ์ต่องเห็นรถปะ
ไม่มี
ยากยาก ยากยากสองยาก
เอาหายใช่ชิดแล้ววะเนี่ย
มันเล่นเวนี้ได้ไหม
ดู เฮ้ย
สวยจัดมัน
ได้ตรงเนี้ยมัน
บ้านเราสวยจัด
ยังไงมันก็ต้อง
เล่นได้อยู่
เลยไอ้เหี้ย
ตีเราเว้ย ตีเราอะดิ
สแนปดูด้วยวะไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยแต่แม่งชิด
กูดูให้อยู่กูดูให้อยู่ มึงดูแค่ซ้ายอะขวามันเดินไม่ได้อยู่แล้วเว้ย มันเกาะแถวนี้เล่นเหรอ
มันเดินอย่างนี้ได้ปะไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
พี่ว่ามันต้องไปทางนี้ทางเดียวอะกับตีเรา
ตีเรามันตีเรา
ยังอยู่กันอะ
เออ
ตีตี มึงอย่าให้มันชิดบ้านอู่ได้พอเว้ย กูช่วยดู ตีนะ
เฮ้ยมันเล่นข้างนอกได้นะเจมส์เอ้าไม่เล่นอ่ะ
เนี่ยเจมเนี่ยรอก็ปิด
ตัวไกลจะน็อก
ตัวใกล้อยู่บ้านเล็กละ
อ่า
โถมระเบิดซ้ายขวาได้
มันเข้าบ้านได้พี่มันเสียเน็ตฟรีตอนนี้
อ๋อ
อย่าให้มันชิดบ้านกูด้วยนะเว้ย
เออกูเล็งให้อยู่
ตัวไกลเจ็บมากเหมือนกัน
สามารถขับบักกี้ชิดได้นะ ได้ขับบักกี้ชิด
เฮ้ยตัวขวาตัวหลังยิงนะ
ตัวไหนดาวพาไปแก
มึงข้ามไปจุบได้ไหมน่ะ
ตัวค้ำน็อกเล่นก่อนเล่น
เหี้ยตรงนึง ตรงนึงเจม
หลังคาหลังคา
เฮ้ย
ต้องสมกไปต้องจะไปชุบอะ เฮ้ยมันชิดแล้ว
ปล่อยกูเล่นเลยเล่นเลย
เออมันชิดแล้วมันชิดแล้ว
บ้านมึงสวยกว่าเว้ย ยอมเสียวเลย
ลองขึ้นไปดิ
หลังคามีนะมันยิงได้นะ เจมเข้าไปก่อน กูเล่นให้
ความยานะ
แต่กูโดนแฟด เดี๋ยวตัวไกลตัวท้ายละ
เฮ้ยเอ้าเหี้ยไอ้จอนปีนข้างหลัง
เฮ้ย
ซ้ายมือข้างบน
ข้างบน
รู้แล้วกูรู้แล้ว
ข้างบนข้างบนเจาะประตู
เออ
อยู่หน้าประตูเลย กูดูให้อยู่กูดูให้กูยังไม่กดพลับ
ขึ้นไปไงวะเออ
มันอยู่ตรงหน้าประตูอยู่เปลี่ยนปืนอยู่เปลี่ยนปืนเปลี่ยนกระสุน
บอกมัน
อยู่ตรงบันไดแล้ว ออกไปข้างนอกระเบียง
ฟังเสียงเลย
อะไรแบบ
สวย
แล้วทีเนี้ยมึงก็ตายละ
โดนไปดิโดนไปดิโดนไปดิโดนเพื่อนกูไปด
เฮ้ยเอ้ยเฮ้ยซิกโดนิ ไอ้ไนท์ขึ้นหลังคายิงแล้วปะมาร์คสี่กูล้ม
รู้จักจอตัวลิ้นเปล่าน้อง
แถวรถอะเอออันลิมิเต็ดอะ
รู้จักนอนตัวลิ้นเปล่า
น็อกเหรอ
เออมันน็อกมันน็อกมันน็อก
รู้จักนอนตัวลิ้นเปล่า
เพื่อนชุบอยู่มั้ง
ถึงเหรอวะไม่ถึง
เนี่ยมันโดน
เฮ้ยมันซุนนะน่ะ
ไม่มันโดนมันล้มสองแล้วเว้ยหมดแล้ว
เออนั่งเดี๋ยว ใจเย็นเดี๋ยวกู reset ก่อน
อ้าวหมดแล้ว
ปล่อยไนท์เล่นก็แจ้งจุดให้มันพอ
ไอ้ขวามือเมื่อกี้ไอ้จอนเห็นปะ
มันขึ้นมาไงวะไอ้เหี้ยพี่เล่นจัด กูมีเวลากดมันเยอะกูขอออกจัดแป๊บนึง
มีรถตู้มั้ง
กูจะฆ่ามันแหละขอออกจัดคิวเลย
อุ้ยโหดเกิน
เอาเลย เอาเลย
เดี๋ยวนี้มันติดชิปยิงแล้วไอ้มอน
บอกแล้วมันติดชิปยิง
แล้วแม่นด้วยไง
ทำเป็นแอคไอ้เหี้ย
ติด ชิยิงแล้วแม่นด้วยไอ้เหี้ย ระเบิดเยอะปะ
โอ้โหมันคุณภาพกับบ้านด้วยปะ
ตีสายหมดมั้งตีสิกอะ
เฮ้ยทำไมมันไม่มีระเบิดเหลือกูวะ
โอ้กูมีอยู่นะไม่รู้มันเก็บไปยัง
อ้าวละ ฮะไอ้เหี้ย เดี๋ยวนะ วันนี้ไม่รู้หรอกเชื่อกูวะ
ตอนรัมมิ่งอะไอ้เหี้ยบ้านต้องขึ้นมาเคลียร์มึงเคลียร์วะกูว่าต้องขึ้นมาวะ
กูรอมันแบบโผล่ประมาทปาดปาดก่อนอะแล้วกูเอา
บ้านไม่ช่วยวะ
เฮ้ยมันไม่รู้กูมันไม่รู้กูมันปาไปบ้านแต่มันปาหย่อนไม่ถึง
มาเช็คมาเช็ค
มันจะป่ามึงอะไรไอ้เหี้ย
เช็คมาเช็คมึงอย่าตื่นตระหนก
มีแล้วหลังหินเคลียร์แล้ว
อย่ามาโดนแล้วมาโดนแล้ว รอรอ
กินนี่ไม่เอาชัวร์ด้วยนะไอสัตว์
อ้าวกูนึกว่ามันเปิดมุมนั้นได้
มีหินใกล้นะเว้ย
หินใกล้ตัวเดียวเนี่ย
รู้แล้วกูรู้แล้วกูรู้แล้ว
เอาได้เนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่ละหินไกลว่ะ รอระเบิดมันก่อนรอมันล้นเดี๋ยวมันก็เดินมาให้กูยิงเอง
ตายตัวหนึ่ง
วิ่งซ้าย
เจอเลยนะเจอเลยนะทำไม
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ตาย <laughs> ตาย
เออตายดีกว่า ไม่กูนึก